Morning, ladies and gentlemen. Welcome to the show. You are always waiting for the spectacular บ้านห้วยอรุณหินลาด Science Show. Please sit back and enjoy the show. วิทยาศาสตร์มีคำตอบรอบรู้ได้
วิทยาศาสตร์ทดลองให้เราเห็นผล วิทยาศาสตร์คือความจริงทุกสิ่งตน
วิทยาศาสตร์ความรู้เหนือประมาณ สวัสดีครับ พบกับการแสดง Science show
จากโรงเรียนบ้านห้วยอรุณหินลาด อำเภอหนองเรือ
จังหวัดขอนแก่นกับผมเด็กชายอานนท์จันทวันโอเว่นครับ
ฉันเด็กหญิงอภัสราสินสิรินิตค่ะฉันเด็กหญิงนันทิชยาเยเครือออมสินค่ะ
วันนี้เรามีการแสดงทั้งหมดสามชุดด้วยกันครับ
การแสดงชุดแรกมีชื่อว่า
วัดใจผู้กล้าอุปกรณ์มีดังนี้ครับคานไม้ธรรมดาธรรมดาที่ยาว หนึ่งจุดห้า เมตรครับ
นี่ค่ะคานไม้ธรรมดาธรรมดาค่ะ
และลูกฟุตบอลที่อยู่ในตะข่าย เราได้นำเชือกที่ยาว หนึ่งจุดห้า เมตรมามัดต่ออีกทีครับ
นี่ค่ะลูกบอลธรรมดาธรรมดาค่ะ
ต่อไปผมจะให้ออมสินและจิ๊กซอว์ช่วยกันยกคานไม้ที่สูงเหนือพื้น หนึ่งจุดห้า เมตรครับ
แบบนี้เลยนะคะ
และต่อไปผมจะนำลูกฟุตบอลมาพาดกับคานไม้ครับท่านผู้ชมช่วยกันสังเกตนะครับว่าเมื่อผมปล่อยเชือกที่อยู่ในมือลูกฟุตบอลจะเกิดอะไรขึ้นครับ
งั้นเรามานับพร้อมกันนะคะอ้าว
หนึ่งสองสามปล่อยไปเลยครับ โอ้โหปากว่าลูกฟุตบอลตกลงสู่พื้นครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เพื่อเป็นการตื่นเต้นมากกว่านี้งั้นเราขออาสาสมัครขึ้นมา
หนึ่งพันครับ
เชิญค่ะด้านนี้เลยค่ะ
อันนี้เลยครับ
ด้านนี้ค่ะ
อันนี้ครับ
สัมภาษณ์ก่อนนะคะชื่ออะไรคะ คุณเพียวนะคะ
ต่อไปผมให้คุณเพียวนอนลงบนเสือที่เราเตรียมมาให้ครับ
เชิญค่ะนะคะ
ลงไปครับ
สัมภาษณ์ก่อนนะคะตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะการแสดงของเรา
ปลอดภัยแน่นอนครับ
เพื่อเป็นการปลอดภัยมากกว่านี้ เรามีเบาะรองให้ผู้กล้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต่อไปผมให้ออมสินและจิ๊กซอว์ช่วยกันยกคานไม้ที่สูงเหนือพื้น หนึ่งจุดห้า เมตรครับ
แบบนี้เลยนะคะ
และต่อไปผมจะนำลูกฟุตบอลมาพาดกับคานไม้ครับท่านผู้ชมช่วยกันสังเกตนะครับว่า เมื่อผมปล่อยเชือกที่อยู่ในมือลูกฟุตบอลจะเกิดอะไรขึ้นครับ
งั้นเรามานับพร้อมกันนะคะอ้าวหนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมเหรอคะ
เพื่อเป็นการตื่นเต้นมากกว่านี้ผมขอเปลี่ยนจากลูกฟุตบอลกลายเป็นลูก
ลูกอะไรเหรอคะ
สักครู่นะครับ
ท่านผู้ชมพร้อมไหมคะพร้อมไหมเอ่ยสักครู่นะคะสักครู่นะคะ
มาแล้วครับลูกทุเรียนครับ
ค่ะลูกทุเรียน
ใช่ครับ สดจากตัวเลยครับ ต่อไปผมจะให้ออมสินและจิ๊กซอว์ช่วยกันยกคานไม้ขึ้นสู่เหนือพื้น หนึ่งจุดห้า เมตรครับ
แบบนี้เลยนะคะ
และต่อไปผมจะนำลูกทุเรียนมาพาดกับคานไม้ครับท่านผู้ชมช่วยกันสังเกตนะครับว่า เมื่อผมปล่อยเชือกที่อยู่ในมือลูกทุเรียนจะเกิดอะไรขึ้นครับ
งั้นเรามานับพร้อมกันนะคะ อ้าวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปล่อยไปเลยครับ
ไปลงกันเลยค่ะ
โอ้โหปากว่าทุเรียน
หยุดหยุดเลยกันขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
หยุดเด็กไม่ได้กัน
ขอเชิญขอเชิญคุณเพียวลุกขึ้นมาด้านนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ คุณเพียวทราบไหมคะว่าทำไมลูกทุเรียนถึงไม่หล่นลงสู่พื้นคะ ไม่ทราบนะคะ และท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าเอ่ย
ถ้าไม่ทราบเราก็มาศึกษาพร้อมกันเลยครับขอเชิญคุณเพียว
เชิญคุณเพียวลงได้นะคะ
สาเหตุก็เพราะว่าเมื่อเราปล่อยพวงกุญแจที่ติดกับปลายเชือกปลายเชือกจะพวงกุญแจจะวิ่งไปพันกับคานไม้ สาเหตุก็เพราะว่าพวงกุญแจมีพลังงานเกินสะสมอยู่ จากนั้นเกิดแรงเสียดทานขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้พวงกุญแจหยุดหมุนทันทีลูกทุเรียนจึงไม่สามารถหล่นลงมาได้ครับ
เป็นก็เป็นหลักการง่ายๆทางวิทยาศาสตร์นะคะ ขอขอบคุณคุณเพียวที่ขึ้นมาร่วมสนุกพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ตอนนี้ประเทศไทยเกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่ เราจึงสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในการคว้างเชือกเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม หรือผู้ประสบภัยต่างๆ ให้ข้ามอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างปลอดภัยครับ ขอเชิญชมการแสดงชุดต่อไปได้เลยครับ
ค่ะ การแสดงชุดนี้มีชื่อว่า
Impossible เป็นไปไม่ได้ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ นมธรรมดาธรรมดาหนึ่งแก้วครับ
นี่ค่ะหนูธรรมดาธรรมดาค่ะ
และแก้วเปล่าหนึ่งใบครับ
นี่ค่ะ แก้วเปล่าธรรมดาธรรมดาหนึ่งใบค่ะ
ต่อไปผมให้จิ๊กซอว์เทนมไปในแก้วของออมสินครับท่านผู้ชมช่วยกันสังเกตนะครับว่า เมื่อเทนมไปในแก้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ
งั้นเรามานับพร้อมกันนะคะ อ้าว
หนึ่งสองสามเทไปเลยครับ
สังเกตนะคะ
สังเกตนะครับ
ดูดีๆนะคะ
พอเลยครับ โอ้โหปากว่าเราได้นมทั้งหมดสองแก้วครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ แต่เอ๊ะเราได้นมทั้งหมด
สองแก้วแต่ทำไม
นมในแก้วจิ๊กซอว์ไม่ลดลงเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ นมในแก้วมีปริมาณที่ไม่ลดลงเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่านมที่อยู่ในแก้วเป็นนมพิเศษ
ค่ะ นมวิเศษ
ใช่แล้วครับ แต่เรายังมีการแสดงที่ตื่นเต้นมากกว่านี้ครับ
งั้นเราขออาสาสมัครขึ้นมา
หนึ่งทางครับ
หนึ่ง เชิญค่ะ
ทางนี้นะครับ
ด้านนี้เลยค่ะ
ใครก็ได้ครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
อันนี้ครับ
ด้านนี้ค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อนโมครับต่อ นโมวันนี้ดื่มนมมาหรือยังครับ งั้นดีเลยวันนี้เรามีนมให้คุณนโมดื่มด้วยครับ
ว้าว ดื่มนมแล้วหนึ่ง
ต่อไปผมจะให้ออมสินสาธิตให้ดูนะครับนิ้วชี้หนึ่งแตะไว้ที่ก้นแก้วอีกนิ้วชี้หนึ่งแตะไว้ที่ปากคุณนโมลองทำตามดูนะครับนิ้วชี้หนึ่งแตะไว้ที่ก้นแก้วอีกนิ้วชี้หนึ่งแตะไว้ที่ปากเก่งมากเลยครับท่านผู้ชมช่วยกันสังเกตหน่อยครับว่าเมื่อคุณนโมดื่มนมจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ดู
งั้นเรามานับพร้อมๆกันเลยนะครับเอาหนึ่งสองสามดูเลยครับ
สังเกตนะคะ
สังเกตนะครับ
ดูดีๆนะคะ
ดูดีๆนะครับพอแล้วครับ โอ้โห ปากว่านมที่อยู่ในแก้วลดลงครับ
ลดลงค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เชิญคุณออมสินเลยครับ
เชิญค่ะ
คุณนโมทราบไหมครับว่าทำไมนมอยู่ในแก้วลดลงครับ ไม่ทราบนะครับแล้วท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่ทราบเราก็มาศึกษาพร้อมกันเลยครับ
เชิญด้านนี้ค่ะ
อันนี้ครับ
ด้านนี้ค่ะ สาเหตุก็เพราะว่าแก้วที่เรานำมาแสดงเป็นแก้วสองชั้น เราได้ทำการเจาะรูเอาไว้สองรู รูที่หนึ่งเป็นบริเวณหูแก้วด้านนอก และรูที่สองอยู่บริเวณก้นแก้วด้านใน เมื่อเราปิดรูที่หนึ่งและเทนมออก นมในแก้วชั้นในก็จะไหลออกมาจนหมด แต่นมในแก้วชั้นนอกยังคงมีปริมาณที่คงเดิม จึงทำให้เรามองเห็นว่านมในแก้วมีปริมาณที่ไม่ลดลงนั่นไงล่ะคะเมื่อเราเปิดรูออกอากาศภายรอบนอก ซึ่งมีแรงดันจะเข้าไปยังรูที่หนึ่งจะทำการดันนมมายังรูที่สองซึ่งอยู่บริเวณก้นแก้วด้านใน จึงทำให้เรามองเห็นว่านมในแก้วมีปริมาณที่ลดลงนั่นไงล่ะคะ
ก็เป็นหลักการง่ายๆทางวิทยาศาสตร์นะครับขอขอบคุณคุณนโมที่มาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
เชิญด้านค่ะ ขอบ
สำหรับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในการทำการลักน้ำนั่นก็คือการถ่ายเทของเหลวจากภาชนะหนึ่งไปยังอีกภาชนะหนึ่งนั่นไงล่ะครับ
แบบนี้เลยนะคะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าน้ำจากภาชนะหนึ่งไหลไปยังอีกภาชนะหนึ่งอย่างง่ายดายครับ
และอย่างหนึ่งนะคะคือการเจาะนมข้นหวาน ถ้าเราเจาะเพียงรูเดียวนมจะไหลออกมาไม่สะดวก แต่ถ้าเราเจาะสองรูตรงกันข้าม อากาศภายรอบนอกจะเข้าไปยังรูหนึ่งและทำการดันนมให้ไหลออกมาอย่างรูหนึ่งอย่างง่ายดายนั่นไงล่ะคะ พี่คะนมไหลออกมาอย่างง่ายดายค่ะ
ก็เป็นหลักการง่ายๆทางวิทยาศาสตร์นะครับขอเชิญชมการแสดงชุดต่อไปได้เลยครับ
ค่ะ การแสดงชุดนี้มีชื่อว่า
น้ำพิเศษแต่เอ๊ะการแสดงก็มาถึงชุดสุดท้ายแล้วทำไมผมรู้สึกหิวจังครับ
น้ำ ใช่ใช่ข้าวเช้ายังไม่กินมาเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะการแสดงชุดนี้เรามีหมูกระทะให้ทั้งสองคนได้ชิมค่ะ
ฮะหมูกระทะ
ใช่แล้วค่ะหมูกระทะ
ก่อนที่เราจะไปกินหมูกระทะเราต้องก่อไฟก่อนสิครับ
ใช่ค่ะ เรายังไม่มีไม้ขีดไฟที่จะมาก่อไฟเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะ เรามีน้ำมนต์จากพระบิดา
หาน้ำมนต์จากพระบิดา
ใช่แล้วค่ะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ
แล้วทำไงต่อคะ
แค่นี้เดียวค่ะ แค่เราเทน้ำมนต์ลงไปในเตาแล้วสังเกตนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก่อนที่เราจะไปเท นั้นเราขออาสาสมัครขึ้นมา
หนึ่งท่านครับ
เชิญเลยค่ะ
ทางนี้เลยครับ
ด้านนี้ค่ะ
นี่ครับ
มีไหมคะค่ะ
มีไหมครับ
ด้านนี้ค่ะ
รออยู่นะครับอันนี้ครับ
ด้านนี้เลยค่ะ
อันนี้ครับ
ด้านนี้ค่ะ
ครับ
สัมภาษณ์ก่อนนะคะชื่ออะไรคะ คุณเพียวนะคะ
ก่อนที่เราจะไปเทเพื่อความปลอดภัยผมจะให้ทุกท่านสวมแว่นตาก่อนนะครับจิ๊กซอว์ครับแว่นตามาครับ
สักครู่นะคะ
สักครู่นะครับ
สักครู่นะคะ
สักครู่นะครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวมเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับต่อไปผมจะให้คุณเพียวเทน้ำมนต์ลงไปในเตาท่านผู้ชมช่วยกันสังเกตนะครับว่าเมื่อเทน้ำมนต์ลงไปในเตาจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เทเลยค่ะ
ลงไปเลยครับ
เทเลยค่ะ
ไปเลยครับพอเลยครับ
ค่ะ
แล้วต่อไปเราก็ต้องมาไล่มนต์พร้อมกันนะครับอ้าวโอมะละกะเกยมะละกะเกยมะละกะเกยยะโอมะละกะเกยมะละกะเกยมะละกะเกยยะโอเพียงอีกสักรอบนะครับอ้าวโอมะละกะเกยมะละกะเกยมะละกะเกยยะโอมะละกะเกยมะละกะเกยมะละกะเกยยะโอเพียงอีกสักรอบนะครับอ้าวโอมะละกะเกยมะละกะเกยมะละกะเกยยะโอมะละกะเกยมะละกะเกยมะละกะเกยยะโอเพียงโอ้โหปากว่าเปลวไฟลุกขึ้นมาเลยครับ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ คุณเพียวทราบไหมคะว่าทำไมเปลวไฟถึงลุกขึ้นมาได้คะ ไม่ทราบนะคะ และท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าเอ่ย
ถ้าไม่ทราบกันเราก็มาศึกษาพร้อมกันเลยครับ
เชิญด้านนี้ค่ะ
อันนี้ครับ
ด้านนี้เลยค่ะ
สาเหตุก็เพราะว่าสารที่ในเตาคือด่างทับทิม และของเหลวใสที่เทลงไป คือกลีเซอรีน เมื่อสารทั้งสองชนิดมารวมกันจึงทำให้เกิดปฏิกิริยาการคายพลังงานความร้อนออกมาอย่างรุนแรงทำให้เกิดเปลวไฟลุกขึ้นมาเลยค่ะ
ก็เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะครับขอขอบคุณคุณเพียวที่มาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เราสามารถพบสารทั้งสองชนิดนี้ได้ตามผู้เล่นทั่วไป ซึ่งกลีเซอรีนจะอยู่ในครีมทาผิว และด่างทับทิมสามารถนำไปล้างผักได้ เพราะฉะนั้นเราอยากให้สารทั้งสองชนิดนี้มารวมกัน เพราะจะทำให้เกิดเพลิงไหม้สร้างความเสียหายให้บ้านเรือนเลยค่ะ
สำหรับการแสดง science show ของโรงเรียนบ้านห้วยอรุณหินลาดก็ได้หมดเวลาลงแล้วพวกเราจึงอยากฝากไว้ว่ วัสดุที่นำมาแสดงเป็นวัสดุที่เหลือใช้ และหาได้ง่ายในชีวิตประจำวัน พวกเราจึงอยากรณรงค์ให้ทุกท่านนำเศษวัสดุที่เหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ เพื่อลดภาวะโลกร้อน ลดค่าใช้จ่าย และเป็นการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
โรงเรียนบ้านห้วยหินลาดเป็นโรงเรียนขนาดเล็กประจำหมู่บ้าน มีนักเรียนทั้งหมด หกสิบหก คน
และอีก หกสิบสาม กำลังใจได้ส่งมาที่พวกเราเพื่อแสดงศักยภาพให้ทุกท่านได้เห็นในวันนี้ค่ะ
เชิญกล่าวขานความยิ่งใหญ่ในสากล ประชาชนสนใจใฝ่ศึกษา
วิทยาศาสตร์เบิกบานแต่นั้นมา ทั่วโลกาเลื่องลือฝีมือไทย
อัจฉริยภาพเลิศล้ำน้อมนำสู่ เพื่อเชิดชูเกียรติคุณอันยิ่งใหญ่
พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ของชาติไทย สถิตกลางดวงใจไทยนิรันดร์ Do it because nothing is impossible. ไม่มีสิ่งไหนที่เราทำไม่ได้ นอกจากเราจะไม่ทำ ขอบคุณค่ะ